หนึ่งแปดเจ็ด
หนึ่งแปดเจ็ด
เออ มักบ่
มัก
มักอยู่บ่
มักอยู่มัก
แสดงว่าเจ้าได้มาที่มาที่ไป
ลาที่ว่าที่ไป
หลักข้างล่างกับสามหกมีที่มาที่ไปบ่
ครับ
เดี๋ยวเป่าขึ้น
สี่ทิศหวยว่นซ้ายว่นขวาสี่ทิศพญายศักดิ์กาฬสินธุ์ปะ
อ๋อ จากกาฬสินธุ์
เออ
อ่า ยังไม่ได้ไปครับ โทรไปขอแต่เลขเพิ่น
เท่าพ่อใหญ่นั่นไปนะคนกับช้างน่ะไป
ครับ ครับ คนกับสร้างทิศพันธ์
มันพ่อพ่อใหญ่นี่บ่
บ่บ่บ่
ผมคนสุรินทร์
อ๋อพ่อใหญ่สร้างกับคนนะเพิ่น
คนกับ
ครับ
ไป
สร้าง คนกับสร้าง
งวดนั้นเพิ่นได้หนึ่งหามันกับเขาอยู่ข่อยว่าได้ซื้อเอา
อืม ครับ
อืม
งวดนี้แม่ได้หยัง
เจ้าให้ข่อยในเด้อ
อืม
แม่แม่ได้ได้ได้ตัวใดมื้อนี้
บ้านหู้
มันเต็มแล้ว
แล้วไหนว่าซื้อสองร้อยคูณสองร้อย
แค่มันเต็ม
ฝากตาเด่นไว้อยู่นั่นเดียวตาเด่นมันซื้อให้กับไผบุญ
อืม เลขหยังเหรอ
เจ้าลองเดาเบิ่งขายกันบ่
หกสี่หกสี่
ไม่ มันจะมีเจ็ดห้าเจ็ดหกสองหกสามหกอย่างนี้นะ
อ๋อเจ็ดสี่ติ
เดี๋ยวข่อยขึ้นไปเบิ่งข้างเทิงก่อน
อ่าเขาเขาคือไปเบิ่งทางเทิง
เล่นๆไป
คุณแม่ คุณแม่ไหว้เจ้าใช่ไหม
เออฉันถือฉันไหว้เขาอยู่
อ๋อ
โอ้ยนี่ของมงคลนะ
เรื่อยแหละ
อ๋อ นี่ของมงคล
ท่านนี่เป็ดนะครับของมงคลนะ
แต่ว่าเหล้ามันหมดแล้วน้องสะใภ้มันกินหลายมันเมา
บ่
มันลุกมาคืนสองมือแล้ว
คุณแม่ซื้อยังก่อ
ซื้อยายน้อย
คือ
คุณ
ยายน้อย
ยายน้อยยายน้อย
แม่น้อย คุณแม่น้อยอายุเท่าไหร่แล้วครับ
คุณแม่น้อย
ทายดู
ทายดูเลขดูเลข
ถ่ายด
ทายดู
กับคุณแม่น้อย
ู
เจ้าซ่องหนาข่อยไม้ความอะไรเอาเรื่องของข่อยบ่
อายุ อายุ
บอกมันไม่เห็นหน้าก็เลยเปิดแฟลช
ข่อยบ่เฮ็ด
เปิดแฟลชแนมบ่เห็น
โอ้ ย
คุณแม่น้อย
เจ้าถ่ายวิดีโอเฮ็ดหยังข่อยคนอยากอายข่อยเฮงหัวบ่มีผม
เดี๋ยว
เอ้ย
อ๋องามอยู่งามอยู่ครับ ผมทายนี่งามอยู่
อัน ลูกสาวข่อยมันเบิง อยู่ได้ข่อยบ่อยากให้มันรู้เวลาบ่มีเงินข่อยขอเขาก็ออด
โอ้
แม่บ่มีตังค่าหวย
เซ็นเซอร์หน้าเด้อเซ็นเซอร์หน้าเด้อ
เซนเซอร์เซนเซอร์อ่ะเซนเซอร์เซนเซอร์
ซื่อนะ
คุณแม่น้อยเออเบอร์หน้าแก
เซนเซอร์
เรียน ปริญญาโทเรียนตรียังไม่จบเหรอยังแม่เรียนวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก
เออ
คณิตศาสตร์
อ่า
เล่นไปเล่นมาก็เป็นประสาท
เออไม่ต้องถ่ายหน้าคุณ
เออ
มันก็หูได้รับแต่นอนเดี๋ยวคอยเขียนหนังสือคอยอ่านแม่
แม่ถ่ายข้างล่าง
เออ
ยังเรียนบ่จบอยู่บ่
แม่คุณแม่บอกว่า
เออ
เออ
คุณแม่มีสูตรเด็ดเคล็ดลับแต่วันนี้เดี๋ยวเรามาตามสูตรคุณแม่น้อยต่อ
เศร้ามุเจ้าจะสิผ้าคอยเล่นมันสิเจ๊ง
จังสี่ละแม่
หามาใส่ให้คอยโลด
จังสี่ละแม่เลี้ยนเลี้ยนเลี้ยนหน่อยโพด
อ๋อแม่แบ่งปันแบ่งปันแม่ไม่ได้เล่น แม่แม่มัก
เลี้ยนหน่อยโพดเลี้ยนแต่วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก
ไม่ใช่ไม่ใช่นะฉันจะบอกอะไรให้ฟังว่า ฉันคนเล่น
เออ
ถ้าคันบ่เล่นฉันมีเงินหลายหลายน้องชายมันยังย่านข่อยแล้วอย่าเล่นหลายเด้อขันมาอยู่บ้านนอก
อ่า อ่า
เออ
มันสิบ่มีรายได้ อยู่กรุงเทพฮัดได้หลายได้สี่หก
เออ
สี่หก
มันได้มาแต่ใส่
อ๋อ
ยายแดงก็ได้กำไรแปดหมื่นเก้าหมื่น
ว่า
พวกนี้มันปิดความลับบ่ว่าเวลาแวะถึกมัน พักกันเฮ็ดตุ่มตึง
มันมาเปิดครับ
อ่า
มันมาปล่อยเบิด
ฮะ มันบ่ปิดบ่
มันมาเปิดมาปล่อยเบิด
บ่
ก็กักดิเขากักไว้ดิ
เขากักไว้บ่
เออ
เวลาเขาได้เขาคือได้หลายแท้ข่อยว่า
คือพวกผมเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเอากับพวกผมปล่อยให้ตรงๆเลยได้อะไรมา
แม่ เออ
กินเกลือย่างเดียว มันกินเขาน้ำกันหลายขึ้นแล้วมันทั้งป่าทั้งจุ่มทั้งหยัง
<laughs>
มันเบิดแล้ว
เออ
เออ
เหลือ <laughs>
มากินน้ำกันเนี่ยบ่เปิดมันบ่ได้เลยเนาะ
นี่แหละ วันที่สามผมก็เลยว่าพาพวกพี่ๆมา
ครับ กินน้ำกันก็ต้องเปิด
เจ้าหอดเฮ็ดหัวทอพี่ซี่
โอ้ยเอฟ
ว้า
เอง
ซีของแท้
ข่อยยังเบิ่งเลยว่าเจ้าใส่ทอใหญ่ๆเจ้าบ่ได้จ้างคน
เออทำไมคนเขา
โอ
หัวดี
้
โอ้ยของแท้อันนี้ผมเชื่ออยู่
ปีหน้ามาฉันสิเฮ็ดหัวแล้ว
เอาจ้างมาครับนี่เขามีแบบอยู่ครับคุณแม่
สิเฮ็ดหัวแล้วสิลงมาคุ้ม
พวกพี่ซี่
แล้วเฮ็ดหัวเองพ่อใหญ่นี่
โอ
โอ้ย เอฟ้ซีของแท้เลยนี่
เอฟซี เอฟ ซี ครับเจอ เอฟซี
ข่อยเฮ็ดหมด
ของแต่ครับ
เวลาว่างเพิ่นบ่ได้ไปไสว่าเจาะสว่านเจาะเพิ่นก็เฮ็ดหัวเองเฮ็ดทอพี่ซี่เพิ่นก็ลาด
เขาสร้างภาพคุณแม่สร้างภาพ
เออ
สามขาบเรามีรถเก๋งคันนี้ข่อยก็เห็น
เออ
เห็นหอดรถ
สร้างภาพ
ยายแดงเฮ็ดเห็นเห็นหอดสกาวเดือนขับไปตึมตึมตึม
อ่า
ข่อยติดดอนพุตาเดี๋ยวนี้ข่อยเศร้าเบิ่งของเราเรางวดหาเก่าข่อยก็เบิ่งข่อยซื้อบ่ได้
อ่า
ข่อยได้สองคู่สองใบ
ครับ
อืม
ซื้อบ่ได้ข่อยมาอยู่บ้านแล้ววันนี้
ครับ
บ้านข่อยก็บ่เคยออกจากเทือสามเก่ามันออกหาเก่าก็สามเก่าเนาะ
อ่า ครับ
ก็ซื้อมาตลอดวันนี้บ้านมันลั่นกลางคืนเดี๋ยวบอกเด่นก็บอกเพิ่นพาไปเที่ยวบ้านข่อยดังป๊อกป๊อก ข่อยก็ลืมบอกน้องข่อยเลขออกสามเก่าเลยมึงอ่ะ
อ่า โอ้
มันออกสามเก่าอหย่างแปดสามเก่าเออ
ออกสามเก้า แปดสามเก้า
เออข่อยก็ได้สองคู่หาเก่าข่อยซื้อกรุงเทพบ่ได้เขาอัดครึ่งต่อครึ่งข่อยเลยบ่ได้
ครับ แม่ได้ตัวเลขอะไรเนี่ย
ไม่รู้ฉันคอยเอากับเธอก่อน
ฮะ
เอากับเธอก่อน
เดี๋ยวแม่ก็บอกมาก่อนผมสิให้
ก็หนึ่งแปดเจ็ดก็ตามเขานั่นแหละ
แม่ได้หนึ่งแปดเจ็ด
เล่นเลขดังไปก่อน
อืมแม่เล่นเลขดังไปก่อน
ตามกระแสไปก่อน
เออ
แม่สิให้ผมบอกแม่ติ
แล้วตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ซื้อไว้ตัวสองสองร้อยแต่ข้างล่างตัวละสองร้อยเล่นตัวไหนวะเดี๋ยวก่อน
เออเอาไปแล้ว อืม
เขาด่าอยู่เขาบอกแม่ทำไมเล่นเยอะจังตัวละยี่สิบบาท
อืม
โอ้กูก็อยากได้มากูกูขึ้นเนาะกูเสียมาหลายหลัง
ว่า
ยังบอกขึ้นเดียวก็ดีที่
คนมันสัตว์คนมัน
หามองเปิดร้านรถคุณแม่
เปิดอยู่ไสอีก
แม่ นี่
เปิดได้อยู่แต่ว่ามันสิมีแห้งเฮ็ดทำใด
นี่
อ่า
นี่มองร้านอาหารหน่อยคุณแม่เปิดร้านอาหารอยู่บ้านเลย
อืมแม่แม่ขึ้นไปดูเมื่อกี้ได้เลขยังเห็นเลขยัง
โอ้ที่เพิ่นกับร้านอาหาร กับร้าน
ขึ้นไปดูที่ไหน
เอาในแม่บอกว่าจะขึ้นไปดูว่าแม่ซื้อเลขอะไร
โอ้เดี๋ยวมันก็ มีความทรงจำ
โอ้ยเอาหลาซ้ำนั่นกับพ่อหลา
หืม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโอ้นี่ยังติดตามเรื่องเลขอยู่บ่
นะ
ครับยังติดตามเลขแม่อยู่นี่
เจ้าก็จะสิตามคอยให้คอยตามเจ้าดีกว่า
นี่นะเดี๋ยวผมจะบอกเลขผมได้มาเลข
อย่าให้ตายเลยเด้อให้เกิดเนี่ย
ไหน ให้แหมให้เกิด
ยกมือไหว้ก็สิไหว้ดอกขอพรน้ำหลายๆคันเจ้ามีหยังเจ้าให้คอยกินน้ำแหน่อย่าสิพากันปิดบังคอยหลายคอยแห่งหากินยากเดี๋ยวนี้
โอ้ยสาธุสาธุ นั่นน่ะ โอ้ย
เดี๋ยวนี้ถือจะพูดเดียวหลายเลข เนาะ
ก็
อันนี้มาบ้าน เอฟ ซี นะครับ คุณแม่ คุณแม่น้อยนะครับ ก็มาคุณแม่น้อยก็นี่ให้กินอันนี้ก็คือ
วันนี้ก็งานงานศาลเจ้า
นี่งานศาลเจ้าวันนี้ก็จะมีเลขเด็ดจากงานศาลเจ้า
ทำไมเมื่อวานไม่มา
เมื่อวานก็
ถ้ามาก็มีเป็ดมีไก่ตัวเบ้อเร่อมันไม่มีใครกินก็ผัดเค็มวะ
โอ้ ไม่เมื่อวานเมื่อวานผมไปถ่ายแสงสีเสียงที่ซีของาน
เมื่อวานไปงานสืบสาน
ใครนะ
สืบสานไปถ่าย งาน
งานตรงประสาทซื้อขอ
อยู่แสงสีเสียง ที่ปราสาท
โอ้เหรอ
ครับ
เออ
เขามามาเมื่อมามาตอนดึกมาย่ำสี่ทุ่มกว่าแล้ว
นี่เขามาจนครบสามมือล่ะ
โอ้ยเขาเขาขยันเนี่ย
มือที่สี่กับสีผ้ากันไล่กลับ
ผู้นี่เขาขยันครับเขาขยัน
ขยัน งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องมา
โอ้ยไม่ได้โกรธหรอกมากับให้กินให้อยากอยู่
นี่ก็ นี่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 เป็ดเป็ด
ไม่ถ้าไม่มานะเขาจะโกรธ <laughs> ถ้าไม่มากินนะ
อ๋อนะครับ
นี่ผลไม้
ผลไม้
ต่อไปจะเป็นลาบปลาดุก
โอ้ยต่อไปเป็นหลับปลาดุกนะครับ
ลาบปลาดุกกระย่างปลาดุกเหียนเหียนก็ผัดกบ
นะนะครับแม่แม่ ตัวไหน แม่มัก
บ่มากหรอกล่องเบิ่งตามเขาสองร้อย
อ๋อลองเบิ้งลองเบิ้งตามเขา
บัดนี้โตสามหกก็หาสี่พันในลง
อ่า
ลงแต่เท่านี้เท่านี้เท่านี้
ลงแต่เท่านี้เท่านี้
อืม
อืม
แล้วที่นี่เจ็ดไอ้พวกสามหกก็หาสี่เนี่ยยังเบิ่งเฟซเขาอยู่ยังบ้านในลง
ครับ ครับ
แต่ลอกไปแล้วสองร้อยลาง
หวยเฟซหวยเฟซ
อ่า
แต่ก็สิซื้อตัวนี้ละหนึ่งแปดเจ็ด
หนึ่งแปดเจ็ดข้างบน
ข้างบน เออ
มักหนึ่งแปดเจ็ด
เดิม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 
เออ เนี่ยซื้อไว้แล้วตัวละสองร้อย
เอ ซื้อตัวอันนี้ซื้อตัวละสองร้อย
เออข้างล่างนะ
อันนี้ซื้อข้างล่างตัวละสองร้อย
เออ
แล้วก็ซื้อหนึ่งแปดเจ็ดนี่
คนน่าจะเยอะอยู่นะ
ข้างบนแต่
ข้างบน
ไม่หลุดมาก
ยังไม่รู้ว่ายอดเท่าไหร่
อืมแต่งวดนี่ผมมักเลขนี่ได้ไหม มักเลขนี่
งวดที่แล้วเจ้าใดบ่ ฮะ
อืม
งวดที่แล้วเจ้าใดบ่
ยัง
งวดที่แล้วใดบ่
งวดที่แล้ว
อืม
คนกุมารจันแดงนี่
เจ้าใดบ่
หกสี่สี่หกน่ะ
เจ้าใดบ่
ได้อยู่ได้น้อยเดียว
ได้ห้าพันบ่
บ่ถึงดอก
บ่งวดนี้จันแดงบ่
บ่อันนี้จันแดงยังบ่ได้ลง
บ่
ครับแต่มักเลขน้องเก๋
น้องเจบ่
ครับเลขน้องครับผม
นี่บ่ คันว่าออกมาแล้วน้องเจเจอดีแน่
<laughs> เลขน้องเก๋ครับมัก
นี่เจนี่บ่
ใช่ใช่ใช่
แต่ข่อยก็ลงไว้แล้วตัวละสองร้อยฝากลูกไส้ไว้
เขาบอกว่าอีเก๋สิมีดวง สามงวดติด
บ่
ครับเขาบอกมาแล้วอาจารย์ทักมาว่าสิมีดวงสามงวดติด
เออ
ก็เลยเอาเลขของเก๋มาเลขประจำ
ข่อยบ่มีรถยนต์เพราะสิไปไสดอกให้ข่อยมาอยู่บ้านก่อน
อืมครับ เสียงอยากถูก
ค่ะ เออ หาเงินอยู่ฮะ
แม่ แม่ถูกหวยมากี่งวดแล้วเนี่ย
ปีนี้ไม่ถูกเลยแค่ถูกห้าเก้าแค่นั้นแหละนอกนั้น
ยังไม่ถูกเลย
อืม ตาย
อันนี้แม่ก็มาไหว้ศาล แล้วไปได้เลขศาลมายัง
ไม่ได้ไม่เอาพุทธกงนี่ไม่เคยให้สารให้ให้เลขแต่ให้ลอตเตอรี่เปียส้มมา
อ๋อ
ตาจ่อยเลยเลือกเอาถาดหนึ่งห้าร้อยกับเก้าเก้าหนึ่งเก้า อีกอีกอีกสองเก้านี่ของน้องชายเปียส้มช่วยศาลเจ้าเขาแล้วก็ช่วยงานเขาสามร้อย
อ๋อ อ๋อ
ค่ารถไป กลับก็ลำบาก
เขาเรียกเขามีเปียส้มด้วยใช่ไหม
เปียส้ม
ถาดหนึ่งถาดหนึ่ง
อืมมันเป็นยังไงเปียส้ม
คือว่าเขามีถาดหนึ่งเขาให้เรามาเนี่ยก็มีลอตเตอรี่มาด้วย
อ๋อแล้ว
ส้มประมาณเจ็ดใบแปดใบก็มีให้ใบอะไรนี่มาใส่บ้านใส่อะไร
อ๋ออันนี้เราน่าจะไปเปียส้มบ้างนะเนี่ย
อืมเปียส้มเขาเรียกว่าเปียส้ม
เออเปียกา
เรียกเปียส้ม
เออเปียกา เงินจำนวนนี้เขาไว้จ้างลิเกปีหน้า
อืม
สมทบช่วยกัน
เหมือนปีต่อปีจะแม่แม่ช่วยกันทำบุญเนาะ
เออปีต่อปี
ถาดถาดหนึ่งเท่าไหร่แม่
ห้าร้อย
ถาดหนึ่งห้าร้อยแล้วมีลอตเตอรี่อยู่ใช่ไหม
ลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
ใบหนึ่งอ๋อก็คือ
เออ เรียกเปียส้ม
เรียกเปียส้มเขา
แต่ถ้าว่า ศาลเจ้าพ่อนี้แน่นอนนะ
อืม
คือแน่นอนอะไรเราบอกว่าบ้านนี้สร้างอย่าให้มีปัญหาเรื่องเงินขอให้ได้เงินเข้ามาได้ให้สำเร็จ
ครับ
ท่านก็ให้สำเร็จในภายในปีหนึ่งสองปีก็เสร็จก็ไม่ว่าไม่เร่ง
ครับ อ๋อเสร็จเลย
แล้วลูกสาวอยากจบปริญญาตรีหรือว่าอยากจบเภสัชก็ไปบนให้สอบติด
อืม
อืม
ติดสองใบ
ครับ
แล้วลูกสาวบอกว่าแม่บนให้หน่อยที่ ฉันอยากได้เงินเดือนเยอะๆสำเร็จพุทธกงนี้ศักดิ์สิทธิ์นะ
อ่ะ สำเร็จ พุทธกง
เอออาม่าอากงอาม่า
อืมแล้วเขาเปียส้มได้เลขอะไรแม่เปียส้มมาได้เลขเลข
แก้แล้ว
เก้าหนึ่งเก้า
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 เออ
ลูกชายได้เปียมาย่ำบ่
น้องชายเปียใบหนึ่งก็ได้
อ๋อ
สองเก้า
น้องชายสองเก้า
เออ
แล้วก็เก้าหนึ่งเก้า
เออของฉันเลือกเอาเก้าหนึ่งเก้า
เฮ้ยเปียส้มนะครับเศรษฐีต่อไปนะครับ
ก็แล้วแต่พุทธกงเพิ่นให้บ่ให้ก็แล้วไปบ่ว่าดอกหาตาม เอฟ ซี แหละ
ว่าครับผม
<laughs>
ครับ
หมอ
คือดีแล้วครับ
ฮะ
ดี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 เมื่อนี้ได้มาพ่อแม่นะครับเป็นเหตุบังเอิญนะครับแม่ก็
เออ
หมอ
ทำงานอยู่กรุงเทพ
ไอเวลากูมัน
โอ้ทำมาหลายปี
อ่า
ค้าขาย
แม่ค้าขายอยู่กรุงเทพ
อืม
บ่แม่นบ่แม่นกู
เนี่ย
อืม
มัน
บ้านนี้ก็สร้างด้วยน้ำพักน้ำแรง
นี่
ไม่ได้กู้เขาสักบาท
น้ำพัก นะ
เบาหวาน
ครับ
ตายหย่อนเบา
นี่
สองล้านกว่าไม่ได้
หวานแล้ววะ ทำนี่ทำนี่โดนเลย
กู้สักบาท
อืม
ไม่ได้เป็นหนี้ใครเลยเอาเงินมาสร้างด้วยลำแข้งไม่ได้ถูกหวยมาสร้างบ้านนะ
สุดยอด อืม
หาด้วยลำแข้ง
อ่า
แล้วก็ลูกสาวจบเภสัชก็หาด้วยลำแข้งขายส้มตำรับตกลาบ
ครับ
จ่ายให้มันเรียนทั้งอยู่หออยู่สารคามสองล้านกว่า
โอ้ อืมเก่งเก่งเก่งมากครับคุณแม่
แม่นี่สุดยอดแล้ว
คุณแม่น้อยนี่สุดยอดมากเลยนะครับก็
อะแกถ่าย เอฟ ซี เหรอ
ฮะ
เอฟซี
ไม่ต้องถ่ายหรอกจากอายเขาเดี๋ยวหาว่าคุย
ยัง
บ่ได้คุยบ่ได้คุย
เออ แต่ว่าบ้านหลังนี้ไม่เป็นหนี้เป็นสินหรอกปูกระบงกระเบื้องทำหลังคงหลังคาช่วยกัน
เวลาอันนั้นเขานะแม่สิซักแงกๆเด้อเวลาต้องกินน้ำแดงอะนะเดี๋ยวเราบอก
แม่ แม่เว้ากุมารกันอ่ะกุมารให้ฟังหน่อยแม่เรื่องกุมารนะเป็นจังได
เรื่องกุมาร
ครับ
ข่อยเบาหวานขึ้น
แม่นบ่
แม่บ่ได้ซักแงกๆบ่
ข่อยบ่แม่นกุมารเขาถ้าข่อยเป็นขึ้นมาข่อยจะซัก มือสั่น
มือสั่นเนอะ
มือสั่นวันนี้ตาจ้อยนี่จะเป็นแผนกหาน้ำแดงมาให้
อ่า ว่า
อ๋อ
ขนมปังมาให้กินจักครึ่งชั่วโมงนี่ก็เศร้าสั่นก็เฮ็ดเวียกได้
<laughs> อ๋อ ก็เฮ็ดเวียกได้
เออถ้าแม่เป็นขึ้นมามันขาดน้ำตาลหรือมันน้ำตาลขึ้น
บ่แม่นกุมารเข้าบ่
บ่
เบาหวานขึ้น
เบาหวานขึ้น ถ้ากุมารเขาหมูเขาก็ขอเลขได้หรอวะมันบ่แม่มันสั่น
บ่ มันสั่นย้อนเบาหวานขึ้น
อ่ะ
เออกุมารเขาไปหยังพอพากันเอาเนี่ยมันบ่ได้ดอก
เออ บ่ได้ดอก
เออ
เบาหวานขึ้น
เออ
แม่นบ่
เออแม่
ได้ข่าวว่า
เออ
แม่เลี้ยงกุมารเยอะ แล้วก็กุมารมาช่วยแต่ว่าอ่ะบางทีอาจจะไม่ได้มาให้เรื่องเลขเรื่องหวย แต่ว่าให้เรื่องการงานใช่ไหม
เออ บอกว่าจะออกไปขายของเด้อ
อ่า
ซอยกันเด้อเรียกมา
อ่า
ก็บอกท่านนี่ละ
ครับ
ก็จมม่นจมคาถาแน่กลับไปสู่กัน
อ่า
อันนี้มันมีคู่แข่งอยู่สองร้านเขากับร้านเฮา
อ่า
นี่นี่เศรษฐกิจบ่ดีดอก
ครับ
หากินยาก
ครับ
อวยหน้าอวยหลัง
ครับ
เพราะว่าเศรษฐกิจบ่ดีบ่หยังว่าลูกมันก็หูอยู่ว่าแม่ขายได้เท่าใดยอดมื้อนั้นเท่าใดเท่านี้เออแม่ขายยอดบ่ค่อยได้ดอกลูก
ครับ
สั่นเมื่อบ้านซะ
ครับ
ลูกเขาก็ให้เงินให้คำมาอยู่บ้าน
อืม
เคยเขาก็จ้างเออก็อยู่ไป
อยู่ไป
คันเขาบ่มาอยู่บ้านจังซี่เขาก็บ่ให้
อ่า <laughs> นะครับก็วันนี้ก็เดินทางมาที่บ้านคุณแม่น้อย ก็ขอบคุณคุณแม่น้อยกับเคล็ดลับกับตัวเลขที่คุณแม่ชอบเนาะ
อย่าเชื่อแม่หน่อยหลายเด้อแม่หน่อยตายมาหลายปีแล้ว
นะครับ
<laughs>
เอ๊
อยากจะขาเอฟ
แม่
ซี นี่ให้เลขสามโตอยู่นี่ <laughs>
แม่ แม่น้อยแกไม่ค่อยชอบเปิดนะครับ ถึงด้านตัวเลข แต่แกก็ชอบ
ชอบดูรหัสดูอะไรของคนอื่น
เป็นความ เอ่อเป็นคนที่ชอบดูอ่าทุกคนนะ ไม่ว่าช่องต่างๆเนาะที่ทำเรื่องด้านหวยด้านตัวเลข
ทำ ประเภทจันแดงมั่งดูหวยเออ
อ่า
สาวกับป้องแดงอะก็เบิ้ง
แบบว่า เบิ้งย่ำไก่หวยเนี่ยเบิ้งเป็นจังไดเบิ้งฮอดแจ้งล่ะ
เบิ้งจนซุมือเบิ้งจนว่าได้เขียนใส่กระดาษไว้ว่าผู้ใดจังใดจังไหนนะ บัดเวลาไอ้สี่ศูนย์สี่ก็
<laughs>
บ่เอาเด้วันนี้
เออ เออ
มันบ่มัก
เออ
ไอ้หาหนึ่งหนึ่งหากับมันบ่บ่ฮู้ว่าไผมาลงเพจช่องใดบัดแล้วไปเบิ่งเบิ่งแต่คนบ่ถือจังซั่นแหละ
<laughs>
ไอ้ที่ถือก็บ่บอก
อ่ะ ไอ้งวดที่ผ่านมา ให้ถูกก็บ่ได้ซื้อ
เออ ไปจังซั่นล่ะดวงคนเนาะ
<laughs> ไปซื้อ ก็ดวงยัง
อืม
ไม่ถามว่ามันถูกไหมคนที่ให้อ่ะถูกแต่ว่าแม่จับจับจับ ไอ้คนที่ให้ยังไม่ถูกว่า
เออว่าไผให้จังใดจังใด
จะเอาคนไหน เออ ก็มัวหลงไป
บัดเวลาเขาถือแล้วหวยเขาออกเขาเบิ่งในโทรทัศน์จังไหวจังสกาวเดือนน้องแดง
อ่า อ่า
เออได้ห้าหมื่นได้แปดหมื่นบัดหูหูจังสี่เอ้า
<laughs>
ว่าเขาหลุนในโทรทัศน์เนาะ
เออ นะครับ อ่ะ มื้อนี้ก็ขอบคุณเป็นวันเป็นครั้งอีกรอบหนึ่งขอบคุณคุณแม่อีกรอบหนึ่งคุณแม่น้อยครับ
เอาเจ้าทายลงเฟซเนาะห้าข่อยดังขึ้นมาเฮ็ดจังใดบัดนี้ เขาสิบ่มาหาวันข่อยซุมือบ่
<laughs> บ่บ่ได้บอกบ่ได้บอกบ่ได้บอกเขาว่าบ้านอยู่เฮือนอยู่หม้องใด
ไปกรุงเทพ
เออ
เออ แต่แม่อยู่กรุงเทพอยู่หม้องใด
เออ
ขายหยังอยู่หม้องใด
ขายลาบน้ำตกส้มตำกะเพรา
เนี่ยจะไปบอกยังมองไหนล่ะ
ส้มบักฮุง
อ่า
แล้วก็ขายลาบขายก้อยขม
ว่า
เออขมตาย
ลาบก้อยซอยแซ่
ผมตาย
ลาบก้อยซอยแซ่แจ่วฮ้อน
ว่า
เออ
อยู่มองไหนอยู่มองไหน
นี่ก็บอกว่าว่าไม่บอกถือไหมยังนี่
ซอย สุขสวัสดิ์เจ็ดสิบสี่
สุขสวัสดิ์เจ็ดสิบสี่ไปหาแม่น้อยได้เลย
เออวัดส้ม เออ
โอ้ยเป็นคนที่น่ารักมากนะครับ ก็ไปอุดหนุนสนับสนุนคุณแม่น้อย ให้ขายดิบขายดี
เออบัดนี้กะเขาให้ไปเฮ็ดในธนาคารว่าหลวงจ่ายเครื่องนึงเฮาเอาเครื่องนึงเฮาบ่ฮู้เฮ็ดดอกเรื่องไอ้สแกนนะบ่เอาดอก
อ่าบ่เอา
เฮ็ดบ่เป็น
ขายสดอย่างเดียว
อืมขายแต่ผู้ใดมาซื้อก็ขายผู้ใดบ่ซื้อก็
อ่า
ข้าวเหนียวก็ห่อละห้าสมหุงคงละสามสิบ
เออ
สี่ทุ่มก็เก็บ
อ่าฮะ
เมื่อยแต่ก่อนเนี่ยจ้างลูกน้องสามคนเดี๋ยวนี้บ่เอาแล้วลูกน้องไล่ออก
ฮะ ครับ
ตั้งแต่ประยุทธ์มาอยู่แล้ว
อ๋อ
<laughs> ไม่เอา
อ่าน
เออเนาะ
เนาะ
อ่ะ
เออ
เนาะก็
เศรษฐกิจไม่ดี
เศรษฐกิจ
พัง
อืม
หลายๆคนรู้ดีอยู่แก่ใจ
เนาะ
รู้ดี สมัยก่อนนึ่งข้าวทีละสิบกิโลสิบห้ากิโลนึ่งบ่ทันกอกบ่ทันดอก
อืม
เดี๋ยวนี้แย่ ไม่ work
วันละสามโลยังไม่ได้เลย
เออ
เนาะ ก็ฝากถึงท่านด้วย บ่ฮู้ดอกผู้ใดเนาะ
บ่ฮู้ดอก
บ่ฮู้ว่าผู้ใดนะครับ ก็ฝากถึงท่านด้วยเนาะ
ท่านที่ชมนั่นแหละ
ท่านที่ชมเนาะก็ไปอุดหนุนคุณแม่
เศรษฐกิจพังบ้านเมืองพังพินาศหมด
ครับป้า
<laughs> บ่แม่นบ่แม่น
คนจนมันตายหมดแล้วเหลือแต่คนรวย
ตายหมด
บ่แม่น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 
เล่าโลด
แม่คุณแม่
ให้ว่าเรื่องจริง
โอ้
คนจนตายเบิดมันตายหยังตายบ่ได้กินได้อยาก
เออ
เลย
เอออันนี้บ่เอาเลย
ตายอย่างเดียว
ตายสถานเดียว
คนรวยกวยห่าง
ครับก็วันนี้
คนรวย
ได้เดินทางมาหาคุณแม่น้อยนะครับ ก็ขอบคุณคุณแม่น้อยกับ อาหารนะครับ ก็มีเป็ด
ลาบปลาดุกกระลงมา
ลาบ เดี๋ยวลาบปลาดุกจะลงมานะครับก็
ผัดกบ
ผัดกบมีอีกนะครับ ก็ขอบ
เออแล้วก็ปลาดุกย่าง
นี่เด้นี่แก้วส่งมาละ
ขอบคุณนะครับ ก็
เมื่อคืนนี้เขากินหมูกระทะกัน
วันนี้
นี่นี่ผมส่งมาเลย
นะครับ หลายอย่างเลยนะครับ
บอกนี่ผมยก
มื้อนี้ก็ขอบคุณคุณแม่น้อย ขอบคุณที่การต้อนรับของคุณแม่แล้วก็
โอ้ยเท่าละเด้อ
แบ่งนะครับ
เหลือแต่หน่วยตาแหล่ๆกับ
ไอทีมงานมาเนี่ย
อ่า
ผมห่างๆ
วันนี้ว่ามาอยู่
ก็แบ่งปันตัวเลขที่แม่ชอบคือหนึ่ง
อุ้มกับว่าไหวแล้ว
เออ
แปด ห้าแม่นบ่
บอกบอกบอยอุ้มอยู่บอยอุ้มอยู่
แปดหก
หนึ่งแปดหกอ๋อหนึ่ง
เออแต่มันมามาขายของก่อน
โอ้หนึ่งแปดเจ็ด
หนึ่งแปดเจ็ด
โอ้ยอีกแล้
เลขของแม่หนึ่งแปดเจ็ดนะครับ
ว สร้างภาพอีกแล้ว
เออ
โอเคนะครับ ขอบคุณคุณแม่
แล้วก็ชอบอยู่ไอ้สองหก แปดหกมันนั่นละเออเจ็ดห้าเจ็ดหกก็ชอบ
โอเค
ฝากส่องความเสื่อน้ำเด้อแอดซัดแอดซัด
อืม นะครับก็อย่าลืม
อย่าตามไม่น้อยเด้อมันสิเอาใจไผใจมันหักไผหักมันผัวไผเมียมันเออผัวไผเมียมัน
อ่าหักไปหักมันเนาะ เบิ่งเบิ่งเป็นเบิ่งเป็นความสุข
แมน
แนวทางเล็กๆน้อยๆ
เล็กๆแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับ
ความสุขแนวทาง
เออ
อืม
มักไผมักมัน
นะครับ
ผัวไผเมียมันผัวน้อยเมียหลวงผัวใหญ่เมียน้อยผัวไผเมียมัน
แมน โอเคขอบคุณครับ
โอเค
โอเค
ขอบคุณครับ
มักไผมักมันแม่น้อยเจ๊งมาเป็นปีแล้ว
ครับผม
เออลำลาคำนี้แน่จริง
เชื่อแม่น้อย เอาน้ำเอฟซีเลย
อ่า
บ่ได้เอาในฝันเนี่ย
อืม
อืมคือมั่นใจคนใดก็มักมักคนใดก็เอาเลย
เออเบิ่งไป
กุมารยังบ่ลงเลย
ลงบ่ได้ดอกเขาอัดแล้ว
ฮะ <laughs> อัดเข่าแล้ว
เออถ้าบ่มีเขานะกูมาลง
<laughs>
ไข่เบาหวานคืนอย่าไปหาเสือกกุมาร
ส่วนมากพวกผมจะเป็นรายการวาไรตี้
อ่ะ คุณแม่เนี่ยมีกุมารกี่องค์ นับได้ไหม
มีเยอะ
บ่มีกันยังวะ
ได้ นี่
ประมาณกี่องค์ คร่าวๆ
หลายนะ
หลายเนี่ยคร่าวๆหลาย
อืม พ่อเตของปูคำพูก็มี
อืมพ่อเตก็มี
อืม
อีหยังคือ
คำพูก็มีของพ่อเตก็มีของ
อู้
แต่ผมชอบในส่วนของพ่อเต๋
ของอันซีนาก็มี
อีหยังซี่หนาอีหยังซี่หนา
อ๋อ
หลวงพ่ออย่างวะ ต้องถามตาจอยตาจอยเราจะเป็นคนพา
โอ้
หลวงพ่อเต๋นี่ผมชอบมากเลย
ไปเซา หลวงพ่อเตก็มี
นี่ผมมองไปผมเห็นเด่นชัดเลยหลวงพ่อเต๋เต๋
โอ้
หลวงพ่อเตก็มีแล้วก็แมวแมวของพ่อคำผูก็มี
ใน
อืมแมว
อืม
กุมารไอ้ไข่ก็มีไอ้ไข่เรียกไอ้ไข่ก็มี
อืม ครับ นี่วันนี้สิ
มีหลายคนโพดมันหนิ่งกันมันบ่ค่อยซอย
ไหน เมื่อกี้บอกว่าสิแบ่งให้ผมนี่
อย่าฝ่าแบงใจเย็นลบมาก่อน
อ๋ออย่า
ถ้าเจอกันอีกรอบหนึ่งเนาะคุณแม่เนาะ
อืม
อืม
อ๋ออย่าเฝ้าแบ่งเดี๋ยวไปไปแบ่งที่กรุงเทพ
แม่อยู่ใกล้ๆกันอยู่ดอก
ฮะ
อยู่ใกล้ๆกันอยู่บ่ยากดอก
น่ารัก
อืม
ของพ่อเตก็มี
เลขงวดนี้เข้าก็ มาหาคุณแม่เลย
มันหลายโพดเดี๋ยวเดี๋ยวมันหลาย
ไอ้ไข่ก็มี
อืม
โพดเดี๋ยวมันสิเข้าคุณแม่อีกเด้อนี่กุมารนี่
ครับ กุมารสีขาว
กุมารหลายโพดนะ
มันเข่ากับไข่แน่สำคัญในเบาหวานขึ้นนี่ล่ะ
เตรียมขนมปังกับน้ำแดงมาเรียบร้อย
เออ
เนี่ยไม่บอกว่าจะใจ
ฮะ
อย่าลืมเด้อไปทายให้แน่เขาให้
ประวัติประวัติแค่
อ๋อ
คุณ
แน่นอน
ก็เอาไว้
แม่เอาให้
ก็เอาไว้หน้ารถนู่น
คุณแม่เอาให้
จะมาแบ่ง
คุณแม่ไหนให้
คุณแม่หลิม
อืม
โอ้เจ้าเอิญเขาแม่บอก
ค่ะ คุณป้าหลิมค่ะให้
อ๋อ
คุณป้าหลิมนางจงเคย
สงสัยฉันมีข้อมูลว่าฉันสงสัยจะเป็นดองกันกับลิมนั่นแหละ
<laughs>
คิดว่านะ
ฮะ
เหรอ
ผมก็สงสัยสงสัยอยู่
คิดว่านะ
สงสัยบ่
ฉันก็สงสัยอยู่นะ
ของแท้
สงสัยเลย
จะสงสัยจะเป็นดองหลิม
แน่นอน
อ่าเป็นลองหนิม
สงสัย
อืม
อืม
ป้าหลิมขายไอ้บัตรได้ห้าร้อยใบอ่ะ
บัตรอะไร
บัตรไอ้นี่น่ะใบละร้อยอ่ะไอ้บัตรมอเตอร์ไซค์
อืม
ยังเหลืออีกไหมฉันซื้อสองใบสิ
อืม
โบแน่ใจว่าอันเหลือบอแต่เขาหมดเร็วมากเลยนะเพราะเขาทำมาแค่เก้าร้อยใบ
วางไว้นี่เนาะ
ไม่ไปถามดูมันเหลือไหมสักสองสามใบฉันจะซื้อ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไลน์ไปถามหน่อย
ฉันคันมือด้วยฉันกลัวฉันได้มอเตอร์ไซค์ก่อนเธอ
<laughs> นะครับ
คุยกันสนุกเนาะ
ครับผมสนุกจังซี่แหละครับผมมัก
แม่น
ประวัติ
ประวัติ
นามสกุลอะไรไม่รู้
วันวินวันวิน
วันวินเออ
อืม
เขาพ่อใหญ่เฮ็ดหัวเองนี่แหละระหว่างแล้วไปเฮ็ดหัว
แล้วแม่ชอบแม่แม่ไม่ได้ชอบดูหวยเนาะแม่ชอบดูการทำทำรั้ว
ดูดูหมดแหละใครทำอะไรตอนนี้เดือนสกาวกำลังปลูกบ้าน
อะดะ
แล้วก็แม่หอมหวนก็ลำทรงงวดที่แล้ว
อืม
ให้อะไรวะไม่เข้า
อืม
ให้สามเก้าสามเจ็ดหรือเจ็ดสามเก้านี่แหละดอนปู่ตาไม่เข้าสองงวดละ
อืม ครับผม
ดู
ดูแอดแท็กเด้อ
ฮะ
แอดแท็ก
ก็พยายามจะถ้าหากงวดนี้ได้นะโอ้ยมาเด้อมาเด้อกินข้าวกันเด้อเจอกันอีก
เออเดเด <laughs>
ตุละเดินประมาณเดือนมกราปลายมกราละสิมาแท้แน่นอนเบิ่งรถไว้แล้ว
บินตรงเลย
อืม
รถสิบล้อ
อืม
รถหกล้อเหมามา
ว่า
อืม
อืม
บินตรงมาเลยแล้วคุณแม่ ถึกสามตัวตรงๆเนาะ
บินตรงมาเลยบอก เออ
อืมนั่งเครื่องมาก่อนรถตามมาทีหลัง
เออ
อ่ะ โอ้
ไอ้นกเขาบอกว่า
ของกินหลายแต่
แม่เลิกเลิกเล่นได้แล้วหวยอ่ะ
อืม
ถ้าแม่ใต้เมื่อใดก็เศร้าเล่นเมื่อนั้นละลูกอย่าว่าเถอะความสุขคนเฒ่าเนาะ
เนาะ
อืมความสุขของผู้เฒ่า
เออ เงินเหลือว่าเหลือก็สร้างมันเถาะให้แต่มันได้เล่น
ความ <laughs> มันเป็นความสุขเล็กๆน้อย
บ่เล็กมันน้อยแล้วหัวแล้วสองสามพันเนาะ
ๆนะ
จักรถไปจักไปยิง
เออ อืม ก็ไม่ได้หลายหรอกสองสามพันนะ
เอา
เอาคนเฮามันเล่นเนาะ
อืม
ครับ
เนื้อปลาดุก
ลาบปลาดุก
วันนี้อันนี้ยังแม่
ความรู้
ลาบ
แนะนำเมนูแม่แนะนำเมนูหน่อย
ลาบปลาดุก
ลาบปลาดุก
ลูกชายเลี้ยงในบ่อ
อืม
แล้วก็จกมาทำย่าง
จก
จกมา
ฉัน
มาทำอย่าง
ทำยาง
ก็ก่อไฟฉันก็คั่วเขาคั่วคนตำคือไอ้เก๋
แม่ <coughs> แม่นี่เป็นคนก่อไฟ
เออ ลูกชายก่อไฟฉันคั่วเขาคั่ว
<laughs> อ๋อแม่ได้คั่วข้าวคั่วด้วย
เออ
สองอย่าง
อืม
อ๋อ
คั่วไอ้เก๋เป็นคนตำ
โอ้
อันนี้แตงสงสัยไอ้เก๋ทำมั้ง
แดง แล้วก็ลาบเป็ดนะครับลาบโอ้ลาบปลาดุกลาบปลาดุก
อืม ลาบปลาดุกผัดปลาแต่ว่าลูกชายคอยมันมักเห็ดเนาะ
อืม
ผมว่าเปิดร้านอาหารอะไรเงี้ย
เพราะวอกเพแวกอยู่ได้บอกอันนี้
อืม
มาเฮ็ดกับข้าว
เออมาเฮ็ดกับเขา
หมูกับแก้มกับอะไรแกทำเมื่อวานนี้กุ้งหอยนางรม
ว่า
เออ
อืมเขาชอบทำแล้วเขามีร้านของเขาไหมหรือว่ายังไงครับ
เขาไม่มีมีแต่แม่ละมีร้าน
มีแต่แม่
อืม
เขาก็ชอบชอบทำกับข้าวอยู่แล้วเนาะ
ใครมาเขาก็ทำให้กิน
อืม
อืม
เนาะ
ครับ
ใครมาเขาก็ทำให้กินเนาะ
ใช่ครับ ใช่
อ่า
ซื้อมาเถอะ
เดี๋ยวซิมเบิ่งอันนั้นก่อน
อ่ะโอเคก่อนนะครับแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวสิพากันกินข้าวกิน หยังกันก่อนนะครับ
ป้าลูกนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่
ขอบคุณ ทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามชมขอบคุณทุกคนที่มากด
เฮ้ยไม่เท่านั้น
อืม
ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์
แซ่บ แซ่บแห้ง
แล้วก็
ถามว่าไปกี่ร้านไหม
อ่า
แซ่บอีหลี
อืม
นัวดี
นี่นะครับ
ลูกชายทำอาหารเก่งแทนแม่เลยแม่ก็ทำเก่ง
อ่าคุณแม่เก่งอยู่แล้วเพราะแม่เปิดร้าน
ลาบก้อยซอยแซ่แต่แม่บ่กินลาบเลือด
อืม คุณแม่เปิดร้านอยู่ที่อะไรนะเอ่อ
สุขสวัสดิ์
สุขสวัสดิ์ซอยอะไรนะ
เจ็ดสิบสี่
สุขสวัสดิ์เจ็ดสิบสี่
วัดชม
ตรงวัดชม
อืม
เนาะวัดชมตรงวัดชมที่พระประแดง
ปากทาง ใกล้ๆเซเว่นเอเลเว่น
เออนะครับใครที่อยากจะไปชิมรสชาติของอาหารของคุณแม่
อยากจะกินขมไปหายายน้อยเลย
อืม
ขมกับเผ็ดจัดให้
ได้หมด อืม นะฮะ อ่านะครับก็แวะไปหายายน้อยด้วยเด้อนะครับที่
เนาะ นี่มาป่าดุกน้ำแบบ
สุขุมวิทกันนะครับที่พระประแดงกันนะครับสวัสดีครับ
แกทำจริงๆนะ ฟอนตกหมูย่างอะไรแกทำทุกอย่าง